วันนี้อยู่ที่ โคราชวัดหนองไผ่ หาแนวกินพี่น้อง ดูเอาครับดูเอา ของแท้วะเต็มเต็มอ่ะลิขสิทธิ์อ่ะ นี่ขายอยู่แถวไหนครับนี่
อายุตาในเมืองโคราชครับ ตลาดสุระ
ในเมือง สุระ
การโรงเรียนน่ะอากวัดกะเอ่อวัดทุ่งสว่างครับ สาขาสอง สาขาหนึ่งอยู่ สุรานครครับผม ตลาดขายทรง
แล้วหมอลำนี่ มาเป็นบางงานบ่หรือว่าไปปกติถ้ามีก็ไป
ส่วน ส่วนมากขายก็จะขายตอนเช้าตอนแรกก็จะไปเรื่อยๆไอ้วันไอ้กฐินก็ไปครับสองวันอยู่บ้านลูกสาว
เออ
อันนี้อยู่ใกล้บ้านครับบ้านอยู่ตรงนี้ก็เลยมาขายของนำ
ให้ดูรวมๆก่อน นี่นะครับ ตื้อตื้อ ของแท้ อันนี้อยู่ร้านเดียวกัน เราให้อาจารย์สอนแล้วมาสัมภาษณ์ ให้อาจารย์สอนนะครับสอทะเบียนผู้ถนัดสัมภาษณ์ ของแท้ครับของแท้ เดี๋ยวให้ สอหนุ่มทะเบียนมาสัมภาษณ์นะครับ